สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมินนะคะ
เซ้งครับ
เอิงเอยค่ะ
วันนี้พวกเราเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน
วันนี้พวกเราชมรม To Be Number One ค่ะ
ค่ะ และ Gen Z โรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะ
ร่วมกับชบขสามสองศูนย์สี่ จัดกิจกรรมอาสาทำความดีเพื่อชุมชน
โดยออกบูธและแจกหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์และเล่นในกิจกรรมเล่นตอบคำถามชิงรางวัลนะคะ
ค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยค่ะ
กิจกรรมอาสาทำความดีเพื่อชุมชนนะครับ คือการออกบูธแจก เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยแล้วก็มีกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามชิงรางวัลโดยเป็นเสื้อนะครับ มีทั้งเสื้อของชมรมนะครับที่น้อง ใส่อยู่นี้นะครับแล้วก็มีเสื้อของ
นะคะร่วมกับพี่ๆทหารครับ แล้วก็น้องๆจากชมรม To Be Number One ของโรงเรียนบ้านเข็กน้อยนะครับน้องๆจากชมรม Gen Z นะครับรณรงค์ร่วมกันไม่สูบบุหรี่นะครับ อ่า การสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือสูบบุหรี่มวนเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียหรือก่อให้เกิดโรคอะไรกับร่างกายของเราบ้างตอบถูกรับมอบของรางวัลให้ อ่าเป็นคำตอบที่ถูกไหมครับ อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะการสูบบุหรี่มากๆเนี่ยอาจก่อให้เกิดโรคเบาหวานได้นะคะ
一小小一不好。
อ่าอีออฟเบเบาอีอีนะพี่วะพี่วะ พี่เจ้าชาอยู่เจ้าเก่าอ่าโอเคหนึ่งถึงสิบอ่ารับมอบของรางวัลจากบูธของเราได้เลยนะครับแจกจริงนะครับตอบคำถามง่ายๆหนึ่งถึงสิบ ขอเสียงปรบมือกับน้องมิ้นนะคะตัวแทน To Be Number One Idol จากโรงเรียนบ้านเข็กน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมาก
ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นความร่วมมือของ เยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน เยาวชน Gen Z และชมรม To Be Number One ของตำบลเข็กน้อย ร่วมกันออกบูธจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความรับรู้ความเข้าใจในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและการป้องกันจากไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในบูธก็จะมีการเล่นเกมตอบคำถาม เพื่อรับของรางวัลพิเศษ พร้อมด้วยมีการ แจกหน้ากากอนามัยพร้อมด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ซึ่งจัดทำขึ้นโดยชมรมเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน เข็กน้อย และแจกแผ่นพับใบปลิว โปสเตอร์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด และที่พิเศษยังมีการแสดงของน้องมิ้น เยาวชน To be number one ซึ่งได้รับเป็นตัวแทนของอำเภอเขาค้อเข้าไปประกวดในระดับจังหวัด สร้างความสนใจให้กับคนที่มาเยี่ยมชมและมาเดินตลาด ทั้งนี้ทางชุดยังจัดกิจกรรม Army Barber บริการตัดผมฟรีให้กับประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของ
ทหารเขามา บริการให้ประชาชนมาให้ความร่วมมือประชาชนตัดผมบ้าง แจกของเล็กๆน้อยๆเป็นความสุขใจของประชาชนว่าทหารก็ยังรักประชาชนอยู่ ประชาชนทุกคนก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทหารทุกคนที่มาให้การบริการถึงบ้านเข็กน้อยของเราแล้วก็ขอบคุณท่านแม่ทัพครับท่านรองแม่ทัพแล้วก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่ให้น้องๆเขามาจัดรายการต่างๆให้ประชาชนเข้าใจขอบคุณครับผม
ให้ความรู้ประชาชนดีครับ เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดมีการเอ่อป้องกันโรคเชื้อโควิดด้วยมีการมาแจกแมสแจกเอ่อเจลล้างมือนะครับ น้องก็น่ารักครับเก่งครับผม ถ้ามีจัดแบบนี้อีกก็คงจะดีครับผมทำให้อ่าชาวบ้านเขาได้เห็นได้รู้ถึงว่าอ่าทางส่วนราชการได้มีส่วนร่วมทำให้ประชาชนรับรู้ข่าวสารที่ดีครับผม
นะคะวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ